ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ EP นี้ผมจะมารีวิวเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นเจริญทรัพย์ 64 ชุดกรรมการ 3 เหรียญหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีจัดสร้างนะครับ นี่นะครับผมหน้ากล้องมาในโทนสีเขียวนะครับ ก็ยังอยู่ในซีลเลย อันนี้ใบจองนะครับ ก็ด้านหลังเป็นตาของวัดจุฬามณีนะครับ จะมาแกะซีลให้ได้รับชมกันครับ ก็ชุดนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับนี่ด้านหน้าเขียนว่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกา ปัญจมหาเทพาวุธปะไพลีรุ่นเจริญทรัพย์พุทธศักราช 2563 นะครับ ก็ที่เขียนว่า 63 เพราะว่ามีพิธีพุทธาภิเษกในปี 63 นะครับ แต่ชื่อรุ่นเป็นชื่อรุ่นเจริญทรัพย์ 64 นี่จะแกะให้ได้ชมด้านในกันครับ แวบ หนึ่งเหรียญสอง เหรียญสาม นี่ครับผม ก็เหรียญด้านในก็ยังอยู่ในซีลอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมาแกะซีลกันทุกเหรียญนะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ ของแต่ละเนื้อ นี่ด้านหลังก็เป็นยันปัจจะเทพาวุธนะครับ อาวุธทั้ง 5 ก็จะประกอบด้วย วชิราวุธของพระอินทร์นะครับ แล้วก็นันตาของพญายมราช ตรงกลางก็จะเป็นกระบองของท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีจักรของพระนารายณ์นะครับ บ่วงบาศของ ท้าวอาฬวกยักษ์นะครับ ก็ด้านหน้านี่เป็นลงยาลายพยัคฆ์นี่ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากครับ มวลสารดีเจตนาการสร้างดีพิธีดีนะครับ สรุปว่าดีทุกประการจริงๆรุ่นนี้ นี่นะครับผมเป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยาขาวลายพยัคฆ์นะครับ ด้านหลังนะครับผมยันมหาปัจจเทพาวุธทั้ง 5 นะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงิน ลงยาส้มลายพยัคฆ์ ครับ เนื้อนี้นี่อย่างกับเนื้อทองคำลงยาเลยนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนชุบทองลงยาแดงลายพยัคฆ์ครับ นี่จะให้ดูทั้ง 3 เหรียญใกล้ๆกัน สวยคมและมีเอกลักษณ์ทั้ง 3 เหรียญนะครับจำนวนจัดสร้างชุดนี้ทั้งหมด 2,564 ชุด ตอกนัมเบอร์ทุกชุดครับ สำหรับ EP นี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ